นะสำบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทอีกเช่นเดิมเช่นเคยพี่น้อง พามื้อนี้มื้อนี้ก็พามากิน เนี่ย นี่ ลาบหมู ลาบหมูน้ำตก เดี๋ยวได้ได้เฮ็ดเฮ็ดลาบสุกพี่น้องช่วงนี้กินเน้นสุกก่อน เดี๋ยวชักมื้อสิพาร้อยเลือด อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ช่องบ๋อมบ่าวภูไทเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เข้าเสา <coughs> เข้าเสาจะเสียสายในจักหน่อย อันตื่นสายสงสัยเมาว่างเมื่อคืน <laughs> อ่ะบ่เว้าหลายพี่น้องอ่ะแซ่บๆนำกันกับบ๋อมบ่าวภูไทพี่น้อง เผ็ดเผ็ดเติบเด้มื้อนี้ ก้อยหมูกับเผ็ดเผ็ดขนาดก้อยหมู อืม โอ้ยโอ้ยมือคือสั่นแท้เนาะ อืม อืม หั่น หั่นแต่ตอนมะพริกใส่ ตอนพริกก็ใส่หลาย อืม เอาสดตอนมะพริก กับพี่กับน้องก่อน อืม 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 โหระพา โหระพากินเกาก็เข้ากันดีเลย คันผู้ไทยเฮาบ่ได้เอิ้นมะพริก เอิ้นมะเผ็ด ใส่มะเผ็ดใส่มะเผ็ดหลายๆ อืมอืม คุยคำใหญ่ๆให้พี่ให้น้อง แซ่บนำกันอืม มาลุย อืม ให้มีเลือด ให้สิลอยเลือดกินอยู่มื้อนี้ ไปตลาดแล้วเมื่อวาน มันเบิด เลือดหมู เลยได้จะมาเคล็ดมาเคล็ดมา กับหมู เอาเสียวทรงเอาไส้มากับพ่อท่านเขา อืม อยู่ง่ายกินง่ายคือเก่าพี่น้องเอ้ย กับสไตล์บ๋อมบ่าวภูไท โคตรกินยาก อืม เน้น เน้นผักหลายๆเข้ากันแซ่บ อ๋อ เวลาก็หกนาที เดี๋ยวพี่น้องเบื่อ อ๋อ วันนี้ก็พบพ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทกันเพียงแค่นี้พี่น้อง รอชมในคลิปต่อไปคลิปหน้า ว่าจะเป็นเมนูเลย อ่ะวันนี้ก็ขอลาพี่น้องเพียงแค่นี้พี่น้อง อ่ะสำบายดีสวัสดีครับ